อ่ะสวัสดีครับวันนี้จะ มานำเสนอเรื่องการใส่เบาะ ถอดเบาะคลิกไอคอนอะไรประมาณนี้นะครับ และรถรุ่นใหม่อีกหลายรุ่นนะครับ มีวิธีการใส่ง่ายมากผู้หญิงก็ใส่ได้ครับ ก็ลองดูนะครับ หนึ่ง สลัก สอง ตัวเบาะ นี่นะครับ จุ๊บให้ตรงกันนะครับเอาสลักเสียบ ให้ตรงรู เสียบให้ตรงรู ได้ละขยับหน่อยขยับช่วยหน่อยนะครับ ฝั่งนี้ อีกฝั่ง อยู่ที่มือแม่น โอ้ย ไม่ถนัด อึ๊บ ก็ ให้ตำแหน่ง เข้าได้แล้วนะครับก็เอาตัวปิดนี้ กดเข้าไปแค่นั้นครับ เลื่อนออกมานี่นะครับ กด เรียบร้อยนะครับ ใส่เบาะเสร็จเรียบร้อยแล้วเอามาฝากกันแค่นี้นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้ก็ มาดูคลิปนี้ก็ทำเองได้นะครับสวัสดีครับ